แอร์-ภัณฑิลาอัปเดตภาพบ้านที่รีโนเวทให้พ่อแม่ดูงานเองทุกขั้นตอน เป็นลูกสาวที่น่ารักมากๆสำหรับสาวแอร์-ภัณฑิลาที่ก่อนหน้านี้ บอกว่าจะรีโนเวทบ้านให้พ่อแม่ได้อยู่โดยล่าสุด แอร์ได้ออกมาอัปเดตให้ดูความคืบหน้าของบ้านอีกครั้ง ซึ่งแอร์ก็ขอกำลังใจจากทุกคน และบอกว่าตั้งใจว่าบ้านหลังนี้จะเอาไว้ให้ลูกๆพาหลานๆมาหาพ่อกับแม่บ่อยๆ และแอร์เป็นคนดูแลเองทุกขั้นตอนกำลังรีโนเวทบ้านให้พ่อแม่อยู่นะครับเป็นกำลังใจให้แอร์ด้วยนะ จะทำให้นานแล้ว พ่อแม่บอกว่าแก่แล้วไม่อยากให้เปลืองตังค์มีแต่ลูกสาวแต่งงานไปหมดแล้วใครจะอยู่ แต่แอร์ตั้งใจว่าบ้านหลังนี้จะเอาไว้ให้ลูกๆพาหลานๆมาหาพ่อกับแม่บ่อยๆไงคะ ตอนนี้ขอแค่พ่อกับแม่รักษาสุขภาพให้แข็งแรงก็พอ ไม่ขออะไรอีกแล้วค่ะปอลอบ้านยังอีกยาวไกล ไว้จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ งานนี้ดูเองทุก process ค่ะ #รักพ่อกับแม่นะจ๊ะ #อ๋อแอร์เอง #บันนี่แอร์ขอให้บ้านหลังนี้สร้างเสร็จเร็วๆ และสวยสมใจสาวแอร์นะจ๊ะ ที่สำคัญเลย คือรู้ว่าครอบครัวฟูกลิ่นดูอบอุ่นกันมากๆเลย ขอขอบคุณภาพแอร์-ภัณฑิลา ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ